สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆมาทำสะเดาน้ำปลาหวานนะคะ มาดูนะคะส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยคือสะเดานะคะ ที่เราเก็บมาจากต้นสดๆนะคะ เราจะเลือกสะเดาที่ไม่อ่อนมากแล้วก็ไม่แก่มาก แก่มากไม่ถึงว่าจะเป็นดอกบานทั้งพวงนะคะ แต่ถ้าแบบกึ่งๆแบบ ประมาณอย่างนี้นะคะ ไม่ได้อ่อนเกินไปนะคะ ที่เราเลือก แล้วก็จะมีน้ำตาลปึกนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพิ่มความหอม นี่จะเป็น น้ำมะขามเปียก น้ำปลา หอมซอยนะคะ เราจะเอาไปเจียวนะคะ พริกแห้งก็จะเอาไปเจียวเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ อ่อนที่สุดนะคะ ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็ชิมให้รสชาติที่ต้องการนะคะ ชอบเปรี้ยวชอบหวานมากหรือชอบเค็มมากก็ได้เลยค่ะ เคี่ยวให้มีความหนึบนิดๆนะคะ ต้องหมั่นคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลจะติดก้นกระทะนะคะ นี่นะหนึบประมาณนี้กำลังพอดีนะคะ ไม่หนืดเกินไปนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้ เราตั้งน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็จะเอาสะเดาไปลวกนะคะ เรานับ1 ถึง 10พอนะคะ แล้วก็เอาสะเดาขึ้นนะคะ แช่น้ำเย็นเพื่อให้มีความเขียวอยู่นะคะ แล้วก็เอาสะเดาขึ้นแช่น้ำเย็นนะคะ เพื่อคงความเขียวสดของเขานะคะ